หลังจากคลิปช็อตคลิปนั้นนะครับผมก็ เป็นงานจริงๆนะครับลูกค้าเอามาซ่อมจริงๆครับ ไม่ใช่แค่คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับคือเป็นงานที่ลูกค้าเอามาซ่อมจริง ส่วนเรื่องราคานั้นก็ทำเป็นตลกตลกไปงั้นแหละครับ จริงๆแจ้งลูกค้าไปแค่พันสามครับเครื่องนี้เขาก็ซ่อมนะครับ อ่าก็มีตรวจสอบเบื้องต้นมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้อยู่ที่ คราบอยู่ที่ Zener แล้วก็ ไอ ซี สามตัวนี้นะครับเป็น ไอ ซี Op Amp เบอร์สี่ห้าห้าแปดนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ แต่จริงไอตัวนี้สามตัวนี้ไม่ได้เสียมันเสียแค่ Zener ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากที่ทำการแก้ไขแล้วจะเป็นอย่างไร มาชมกันครับ ก็หลังจากที่ผมได้ เช็คนะครับถอดออกมา เป็นอย่างนี้แล้วก็เช็คนะครับ เบื้องต้นพบ Zener ตัวนี้ช็อตไหมนะครับดังภาพที่เห็นตอนแรกๆแล้ว ไฟ regulate ตัวนี้ ก็จะผ่าน เจ้าทรานซิสเตอร์แปดศูนย์ห้าศูนย์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ ลดไฟนะครับ ลดไฟจากยี่สิบห้าโวลต์เป็น ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าโวลต์เพื่อที่จะมาเลี้ยง ไอ ซี สามตัวแล้วก็มาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เมื่อเจอจุดเสียนะครับ ไอ ซี สามตัวนี้ก็ช็อตไปด้วยนะครับ ก็จำเป็นต้อง ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนเจ้าตัวนี้แล้ว แล้วก็ เปลี่ยน ไอ ซี สามตัวนี้แล้ว มันจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันต่อไปครับ หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยน Zener ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมไม่มีแบบ เอช เอ็ม ดี นะครับผมก็ใช้เป็นตัวใหญ่นะครับเป็น Zener ขนาดสิบสองโวลต์นะครับ ก็ แล้วก็เช็คเบื้องต้นนะครับ ไอ ซี สามตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวใหญ่สองตัวนี้ก็ไม่เสียนะครับวัดในวงจรนี้ไม่มีตัวเสียนะครับ ก็มีเสียอยู่จุดเดียวคือตัวนี้ แล้วผมก็ทำการเช็คว่าสัญญาณมันออกมาหรือเปล่าโดย ป้อนสัญญาณ Input เป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีเข้ามานะครับ ก็วิธีทดสอบต่อไปนี้ เอฟ ซี ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ว่า ก็ดู สัญญาณคลื่นจากออสซิลโลสโคปที่ผมขึ้นให้อยู่หน้าจอมุม ซ้ายตอนนี้นะครับ มุมซ้ายบนตอนนี้ ก็ดูรูปคลื่นเอานะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันปกติ เพราะว่าผมเช็ควิธีนี้แล้วมันปกติ เขาจะแบ่งเป็น เป็นสามกลุ่มนะครับ ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือหก channel นะครับ อันนี้เดี๋ยว ดูตัวนี้นะครับ เนี่ยที่เขียนบอกว่า อ่า เอส แอล เอส อาร์ นี่ก็คือลำโพงคู่หลังข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ ground อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า center ก็คือลำโพงที่วางอยู่ สมมุติว่าเราดูทีวีก็อยู่ใต้ทีวี ก็จะวางอ่าอยู่ จุดเดียวกันอยู่ใต้จอทีวีเหมือนกันกับซับวูเฟอร์นะครับ ซับวูเฟอร์นี่ก็จะมีแต่ low อย่างเดียวเลยครับ ทุบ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 อย่างเดียวเลย แล้วทีนี้ อ่าฝั่งอันนี้ก็คือคู่หน้าครับ front front L front L front R กับ ground ก็เป็นลำโพงคู่หน้า ทีนี้เมื่อป้อนเสียง ดนตรีเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็วัดสัญญาณให้ดูนะครับ ว่าสัญญาณมาหรือเปล่านะครับอ่ะ ก็เร่งเสียงโอเคนะครับ อันนี้ข้างข้างซ้าย อันนี้ข้างขวานะครับ คู่หลังข้างขวาอ่ะ สัญญาณก็ออกมาจาก จาก ไอ ซี op amp ปกติ อันนี้เป็น center นะครับ center ก็ครบทุกย่านความถี่ อ่าซับวูเฟอร์นี่จะออกแต่เบสอย่างเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะปุ๊บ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  มีแต่เบสอย่างเดียว แล้วทีนี้มาดูคู่หน้าคู่คู่หน้าก็ออกมาปกตินะครับ อ่า อ่าคู่หน้าออกมาปกติ อ่าทีนี้เมื่อ วัดจุดนี้แล้ว มันได้ปกติก็เท่ากับว่า วงจรภาคนี้ ผ่านแล้วไม่เสียหายไม่มี ไม่มีความเสียหายแล้ว ทีนี้ต่อไปก็เช็คมาไล่มาย้อนมาถึงปลายทางออกนะครับ ทีนี้ก็เช็คมาถึงทางออกเลย เช็คมาถึงทางออก ก็จะเริ่มจาก capacitor นะครับพวกอ่ามันจะผ่าน capacitor พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นสีเขียวๆกับไอ้นี่อยู่ อ่านี่ครับเห็นไหม สีเขียวๆเนี่ย มันจะผ่าน capacitor ตรงนี้นะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ อ่าวงจรตัวนี้ มันกินไฟ เป็นบวกกับกาวอย่างเดียวนะครับ ไม่มีบวกลบกาวนะครับ อ่าโดยผ่านไดโอดสองตัวนี้เอามาเป็นไฟบวก แล้วก็ตัวนี้เป็นลงลงกาวเป็นกาว อ่าทีนี้ผมก็ใช้ไฟ ยี่สิบห้า โวลต์ป้อนเข้ามานะครับ ไฟ ดี ซี ยี่สิบห้า โวลต์จาก power supply ผม เพื่อทดสอบ ก็ต่อไปก็มาเช็ค สัญญาณที่มันข้ามมาฝั่งนี้แล้ว ที่จะไปหา main amp แล้วนะครับ อ่า ก็ดังปกตินะครับเดี๋ยวผ่อนลงอีกนิดนึงครับ อ่า อันนี้ จะเป็นเขาเขียนบอกไว้อยู่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นคู่หน้า เป็น center แล้วก็เป็นคู่หลังอ่ะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นเป็นคู่หน้าเป็นลำโพง front อันนี้จะเป็น center กับซับวูฟเฟอร์อันนี้จะเป็นคู่หลัง อ่าทีนี้เราก็เช็คตาม ตามอ่า channel ของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่หน้านะครับเมื่อเป็นคู่หน้าก็สัญญาณก็จะ เท่าๆกันนะครับทั้งสองตัวนี้ แล้วเราก็ไล่ดูนะครับมันจะไปไหนนะครับ อ่ามันไปไหนอ่ามันโผล่มานี่ใช่ไหมครับมันลงมานี่ ก็วัดนะ มันจะเข้า ไอ ซี นะครับตัวนี้ก็จะวิ่งเข้า ไอ ซี เลยเนี่ย วิ่งเข้าขา ไอ ซี ขานี้ก็คือว่าสัญญาณมันเข้าแล้วนะครับ ก็ทุกตัวนะครับ ก็เช็คทุกตัว ก็จะเหมือนกันทุกตัวไฟสัญญาณก็จะมาปกติทุกตัวนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สัญญาณมาทุกตัวผมก็ไล่แล้วไล่ย้อนเข้ามา เข้ามาหา ไอ ซี ทุกตัวแล้วอ่า ทีนี้ มันมีเสียงเข้านะครับเสียงเข้า ไอ ซี แต่ว่ามันไม่ยอมออก เมื่อมันไม่ยอมออกผมก็เช็คอีกว่า ไฟมารอที่ขาหรือยังนะครับ ไฟมารอที่ขา ไอ ซี หรือยัง ผมก็เช็คไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเช็คไฟไฟก็มารอที่ขานะครับ ก็คือว่าไฟนี่ อ่าไฟบวกนี่เตรียมพร้อมแล้วครับเข้า ไอ ซี แต่ ไอ ซี ไม่ได้ช็อตนะครับแต่ว่ามันไม่ทำงาน อ่า ไอ ซี ไม่ทำงานนะครับ ก็สรุปได้ว่า สองตัวนี้เสียนะครับ อ่าสองตัวนี้เสียสองตัวใหญ่นี้ ผมก็เดี๋ยวผมก็ทำการสั่ง มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็ต้องรออะไรสักนิดนึงนะครับ ก็คอยติดตามชม อี พี สองแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ว่า หลังจากที่ผมได้อะไรมาใส่แล้ว อ่ามันจะดังหรือเปล่าจะกลับมาใช้ได้ปกติหรือเปล่า อ่าเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่าส่วน อี พี นี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้รอติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ